สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ร่วมกับ บี จี สปอร์ต ภายใต้กลุ่มบริษัทบางกอกกลาส ประกาศเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการให้กับฟุตบอลทีมชาติไทย นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป บี จี สปอร์ต จะให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายที่พัก สนามฝึกซ้อม และการเดินทางของทีมชาติไทย เพื่อเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ รอบคัดเลือก ที่กำลังจะมาถึงในเดือนมีนาคม โดยนายกิติศักดิ์ จิรภาสุขสกุล Exclusive Director กล่าวว่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีต่อเนื่องที่กลุ่มบริษัทบางกอกกลาส ได้เข้ามาสานต่อการสนับสนุน การเดินทางที่พัก และสนามฝึกซ้อมให้กับทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่ และทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เพื่อเตรียมตัวในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ รอบคัดเลือก เราเชื่อมั่นว่าการเข้ามาให้การสนับสนุนของเราในครั้งนี้ จะช่วยผลักดันให้ทีมชาติไทย สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สู่การเข้ารอบสุดท้ายได้สำเร็จ บี จี สปอร์ต จึงอยากขอเป็นส่วนหนึ่ง ในการสนับสนุนให้ฟุตบอลทีมชาติไทย ไปได้ถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลนะครับ ส่วนใหญ่ก็เข้ามาชื่นชมยินดีครับ โดยท่านนี้บอกว่าเชียร์ บี จี สปอร์ต ได้ลิขสิทธิ์ไทยลีกค่าสมาชิกดีงามมาก ดีกว่าพวกเจ้าหลักที่เคยถ่าย แถมดูทาง YouTube ได้ก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่า บี จี เนี่ย เก่งเรื่องโซเชียล YouTube อยู่แล้วครับท่านต่อมาบอกว่าดีกันปั๊บไปกันปุ๊บ บอลไทยมันต้องสามัคคีกันครับ เพื่อเราจะได้ไปบอลโลกได้ครับ ท่านต่อมาบอกว่ารอ บี จี ซื้อลิขสิทธิ์ไทยลีกมาถ่ายให้ดูฟรีครับ โอ้ ถ้าดูฟรีนี่แฟนบอลนี่สนับสนุนเต็มที่ครับ บี จี ท่านต่อมาบอกเดิมเขาก็สนับสนุนอยู่แล้วในนาม บี จี ซี ใช่ครับเขาทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าข่าวดีของบอลไทยครับร่วมด้วยช่วยกันมันต้องช่วยๆกันนะครับ บอลไทยไม่ได้เจริญเจริญครับ ท่านต่อมาบอก บี จี พ่อพระแห่งวงการฟุตบอลของจริงเห็นด้วยครับ ท่านต่อมาบอก บี จี นี่แหละแบกทั้งลีกแบกทั้งทีมชาติเลยโปรแกรมอัดแน่นยังไม่ขอเลื่อนอีกนับถือใจผู้บริหารจริงๆ ทุ่มเทให้กับฟุตบอลไทยโดยแท้คือ บี จี เนี่ย ผมบอกได้เลยเป็นตัวจริงเป็นตัวที่ว่าปิดทองหลังพระของจริงนะครับไม่แสดงออกสื่อเยอะแยะแต่ว่า ทำงานเบื้องหลัง back up ได้อย่าง เต็มที่แล้วก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับน่าชื่นชมจริงครับ